หลวงพ่อโตวัดบ้านแค หรือวัดโฆสิตาราม สมัยที่หลวงพ่อกวยท่านมาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดบ้านแค ไม่มีโบราณสถาน หรือโบราณวัตถุอื่นเลย นอกจากมีพระพุทธรูปปูนปั้นเก่าแก่อยู่องค์หนึ่ง ซึ่งเรียกกันว่าหลวงพ่อโต หรือพระพุทธเจ้าในวิหาร ซึ่งที่ฐานพระวิหารของพระพุทธองค์นี้ให้ข้อมูลว่าสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม พร้อมกับมีรายชื่อของผู้สมทบทุนสร้างพระพุทธเจ้าในวิหารองค์นี้ไว้ด้วย หลวงพ่อโตหรือพระพุทธเจ้าในวิหาร เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัดมาช้านาน ชาวบ้านชอบมาบนบานและขอให้ท่านช่วย เล่ากันว่า ท่านชอบแก้บนด้วยประทัด ตรงหน้าวิหารของหลวงพ่อโต สมัยก่อนเคยมีคนได้พระไป เรียกกันว่ากรุพระหลวงพ่อโต บางคนว่าเป็นพระสมัยก่อนที่หลวงพ่อกวยสร้าง และได้บรรจุกุไว้ จากคำบอกเล่าของคนเก่าแก่ ยังบอกอีกว่า ยังมีพระที่หลวงพ่อกวยฝังไว้ตรงหน้าวิหารหลวงพ่อโต แต่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะถูกปูนเททับบริเวณรอบๆวิหารปิดหมดแล้ว ปัจจุบันหลวงพ่อโตองค์นี้ยังอยู่ที่วัดโฆสิตาราม อยู่ด้านข้างของมณฑปหลวงพ่อกวย พี่ๆท่านใดไปที่วัด อย่าลืมไปกราบไหว้บูชาขอพรกับหลวงพ่อโตด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ